แพนกล้อง ค่อยๆแพนเลย
20 ละ
วิถีนาทามสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาต่างจังหวัดเนาะ มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ มาเยี่ยมบ้าน มาบ่ทันเพิ่นเกี่ยวข้าวซ้ำพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาปัง หมานๆอยู่ปีนี้ข้าวนาปัง ราคาก็ดี เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมีคอนเทนต์หยังก็ติดตามกันไปเด้อครับ เบิ่งรับชมกันไป เดี๋ยวสิมีหยังเด็ดๆให้เบิ่งอยู่ เพิ่งมาฮอดมาหั่น เพิ่นก็พากันสูบน้ำสูบหยังเนาะ สิมีเสียงเครื่องแหน่จักหน่อย ปีนี้ก็น้ำก็เริ่มลดลงแหน่จักหน่อยแล้วเนาะ ปกติน้ำมันจะอยู่พี้เด้อพี่น้อง น้ำมันจะอยู่นี่ประมาณปลายเถียงนี่เนาะ นี่จะอยู่ประมาณนี้ นี่น้ำมันอยู่ประมาณนี้เนาะ น้ำอยู่ประมาณนี้ ยามน้ำ หน้าน้ำหลากเนาะพี่น้อง ช่วงเดือนกันยาตุลา หน้านี้ก็น้ำก็สิบกลงไป ยามน้ำหลายๆพี่น้องเอ้ย นาไฮ่นานี่ท่วมหัวพุ้นเด้ นี่นำทางที่มานี่ก็ น้ำก็อยู่ระหว่างใบต้นยูคานี่แหละพี่น้อง นี่อยู่ประมาณนี้เนาะ ประมาณสูง น้ำประมาณเมตรกว่าๆ 2 เมตรเนาะ นำทางนี่ แต่ไฮ่นาบ่ต้องบอกถึง 3 เมตรได้แน่ๆ หน้าน้ำหลากเนาะ เพราะว่าหม่องนี้เฮ็ดนาปีบ่ได้ เฮ็ดได้แต่นาปัง เดี๋ยวมื้อนี้สิมีคอนเทนต์หยังเดี๋ยวถ้าเบิ่งกันครับ ก็สิหาตกปูตกปลาแถวนี้เนาะ หาปลามาปิ้งกับตำบักหุ่งเนาะ เดี๋ยวค่อยติดตามกันไปครับ ไปน้อง มาแต่ถางหญ้าเมื่อยเนาะ ยังมีมวยแล้วสิเฮ็ดหยังกิน เฮ็ดหยังกิน
เนี่ยไม่ตำบักหุ่งเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวสิไปตกปลา
ตำบักหุ่งสู้กินมาหน้านี่ค่ะพี่น้องมาหน้าก็ต้องกินส้มตำค่ะขาดบ่ได้ค่ะ ตำบักหุ่งเนาะ
เดี๋ยว จะไปสิดปลามาพ่อได้ปิ้งนะดังไฟถ่านรถเด้อ
มาหน้ามีแต่ตำบักหุ่งนี่แหละค่ะ
แหก็เอามาพี่น้องแต่ว่า ลืมกุญแจเฮียมา เลยลงไปบ้านแหบ่ได้เนาะ เดี๋ยวสิหาตกปลาแถวนี้เนาะพ่อได้ปลามาปิ้งเนาะพี่น้อง จัก4-5 ตัวก็คือสิพ่ออยู่สิได้บ่ดอกเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งเงียกันครับไปหาเบิ่งเงียก่อนแป๊บนึง ไม่เงียแล้วพี่น้องได้ไม่เงียแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งเนาะมันสิมีโตบ่ ว่าวิธีทางเอิ้นแมงปอเนาะพี่น้องแต่ว่า ทางอื่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอิ้นหยังเนาะเดี๋ยวสิเอาโตให้เบิ่งเนาะ นี่โตประมาณนี้พี่น้อง ทางอื่นมันอาจสิเอิ้นแมงงอดน้ำหรือหยัง แต่วิธีทางเอิ้นแมงปอเนาะ เดี๋ยวเอาเงียกันพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงจะค่อยไป ตกเนาะนี่ผมไปเอามาเปียกเบิดด้วยกันวิธีทำกันเลย เอาน้ำ ได้เงียแล้วพี่น้อง เงียก็ได้มา10 ตัวนี่แหละ เดี๋ยวไปลองตกกันเนาะบ่ไปตกไกลได้พี่น้องนี่ตกไกลๆนี่ ย่างลงไปเบิ่งตรงท่อสูบน้ำนี่เนาะ ย่างเป็นเดี๋ยวตกไกลๆไกลๆก็เถียงนี่แหละ เดี๋ยวมีหมวยแล้วดังไฟถาเนาะ เกี่ยวเงี้ยแล้วก็ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวที่ห้ามจะตกใกล้ๆนี่เนาะ ลองเบิ่งมีโตบ่ เห็นทุนบ่พี่น้องนี่ ตรงปลายเบ็ด ตอดแล้วตอดแล้ว โอ้ยเหียเบิดแล้วพี่น้อง เดินต่อแล้ว โอ้หลุดไปแล้วพี่น้องโอ้ย ทุนจนบืดเลย อ่ะเดี๋ยวตก ใหญ่มองไม่แล้วพี่น้อง หันมา ตรงหันมันมีปลาเนาะ มาตรงกองหินกองใหม่ ว่าสิมีบ่ เงียบเนาะ เงียบบ่พี่ ไก่น้ำตื่นยังไง ตอดแล้วพี่น้อง ตอดแล้ว ปลากระแง่งพี่น้อง เป็นปลากระแง่งหน่อยเนาะ ใหญ่มา ในเรือพี่น้องพอดีมาหัน ตกน้ำฟังมากินเนาะ ใหญ่มาเรือ ใส่เบ็ด นี่ย้อนไกลๆเฮานั่งนี่แหละ เดี๋ยวมันสิมีโตบ่ กินแล้วเนาะ โอ้บ่ได้ ติดแล้ว โอ้ตัวหน่อยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวตัวนี้สิปล่อยเนาะ มันหน่อยโพด พี่น้องตัวใหญ่เลย ตัวบักยางใหญ่เลยคน ปากกาเนาะ รุ่นต่อรุ่นต่อ กินแล้วกินแล้วพี่น้องกินอีกแล้วได้แล้ว ได้แล้ว ตัวนึง เดี๋ยวต่อกัน กินแล้วพี่น้องโอ้ยบ่ติดแล้ว อ่ะรุ่นต่อพี่น้อง อันนี้แหละตัวหนึ่ง เดี๋ยวลงไป ถ้ามีโตเป็นได้เลย มีตอดเนาะหยับมาอีก ตอดแล้ว ติดแล้วพี่น้อง โอ้ตัวนี้ตัวน้อยเนาะ เดี๋ยวต้องปล่อยเนาะตัวนี้ ตกอีกแล้ว กินแล้วตอดแล้ว บ่ติด ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่ปลาที่ได้ ปลาบูปลากา พอได้ปิ้งเนาะ ใส่เวลาไปชั่วโมงหนึ่ง พอได้ปิ้ง ปิ้ง
ไฟดังเรียบร้อยแล้ว อะไรเงียบกิน เออมา
ตัดเอาเถอะตัดใหม่ซุ่มเอา
ทุกอย่างแม่งของเมืองฝั่งนี้
ดังไฟถาเนาะ เดี๋ยวสิได้ปิดคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เที่ยนี่